ตัวนี้ Aspire e14 นะครับ ลูกค้าไม่ได้ใช้งานเป็นปีเลยเอามาให้เช็คดูว่าอะไรเสียบ้างนะครับ พบว่าฮาร์ดดิสก์รอบตกนะครับผม แล้วก็ความร้อนค่อนข้างสูง เจ็ดสิบแปดสิบ องศาเลยนะครับ เปิดปกติยังไม่ทำได้ run อะไรนะครับ พุ่งไป แปดสิบแปด เจ็ดสิบ นะครับ ก็เลยให้แกะทำความสะอาดเปลี่ยนซิลิโคนแล้วก็เปลี่ยนเป็น เอส เอส ดี เลยนะครับ ตัวนี้พบว่าแป้นมีปัญหาบางปุ่มด้วยกดไม่ติดนะครับ แต่ลูกค้าไม่ได้ซีเรียส จะใช้แป้นนอกต่ออยู่แล้วนะครับ นี่ดูฝุ่นเป็นก้อนเลยนะครับ ไม่แปลกที่ความร้อนจะขึ้นนะครับผม อ่า เราก็ทำการรื้อถอดทุกชิ้นออกมานะครับรื้อบอร์ดมา clean นะครับ แบตก็เก็บไฟอยู่นะครับ แต่ก็ยังเก็บไม่ได้นานมาก ชาร์จกระตุ้นให้แล้วนะครับ clean พัดลมเรียบร้อย ขัดแรม ขัดชิป Wi-Fi ให้ ทำความสะอาดให้หมดนะครับ เปลี่ยนจากฮาร์ดดิสก์เดิมเป็น เอส เอส ดี สองร้อยห้าสิบหก กิกนะครับ ของใหม่ Hikvision อ่า ตัวนี้ของเดิมเป็นฮาร์ดดิสก์ ดับเบิลยู ดี หนึ่ง เทราไบต์นะครับ กราฟตก ใส่เป็น Hikvision เข้าไป เอส เอส ดี สองจุดห้า นิ้ว สองร้อยห้าสิบหก กิกนะครับ ประกอบกับให้เรียบร้อยนะครับ ลง Windows โปรแกรมพร้อมใช้งาน เสร็จเรียบร้อยครับผม ส่งงานลูกค้าได้ครับ ขอบคุณมากเลยครับ ลูกค้าท่านใดต้องการทำความสะอาดเครื่องคอมทักมาได้เลยครับผม